วันนี้เราจะมาเล่นโกโกวาภาค2ครับภาค1ไปแล้ว Squid Game ภาค2ครับตาที่แล้วคน น้อยเกิน
โอเค
ตานี้คนโคตรเยอะ
โอเคเอาแนะนำ
แต่ไม่บอกหรอกว่าคนมาจากไหน
สมาชิกผู้เล่นมีใครบ้างสมาชิกผู้เล่นวันนี้ มีตอมมีติว นะแล้วก็มี
มีวาเลน
มีแม่
มามี
มามีผู้เล่น2 คน
แล้วก็มีสติลแล้วก็มี ไอตีไอตู้ไอตาไอตาไอติไอติไอตู้ไก่ไม่
<laughs> แล้วก็ฝั่งโน้นโกโกวาอยู่ฝั่งโน้นกับผู้คุมโอเคเตรียมพร้อมนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเราชนะเราจะได้อะไรครับ
ได้
รางวัลคืออะไรครับ
มันคืออะไรรางวัลคือ ขน
เหรอ
มอร่อย
โอเคป๊าป๊าจะเป็นคนบอกเริ่มแล้วก็หยุดนะ เริ่มครับ หยุด <laughs> ห้ามขยับนะครับเกมนี้ครับถ้าใครขยับโด
พูดได้
นผู้คุมยิงผู้คุมเตรียมพร้อมนะครับ
พูดได้นะ
เริ่มครับ หยุดครับ โกโกวามองเลยครับใครไม่หยุดจัดการเลยนะสั่งผู้คุมยิงเลยนะ เริ่มครับหยุด เกือบไปแล้วนะครับพี่ติวเกือบไปแล้วครับ เริ่มครับหยุด เริ่มครับหยุด
โอ้โห
ตูมโอ้ยังครับ
ที่จริงมันเข้าแล้วนะ
เริ่มครับ พี่ติวเข้าเส้นชัยแล้วมามีโดนยิงไหม
ยัง
ตู
มันยังไม่โดน
้โอเคใครชนะครับเกมนี้
โอ้หมดเวลา
ใครชนะ
โอ้ยเครื่องบิน
เครื่องบิน
โอ้ ขอเรา
เครื่องบินล้ม เครื่องบินล้มมาพอดีใครชนะครับพี่ติว
ใช่
เบอร์456 ชนะนะครับ
มีอีกเกมครับยังไม่หมด
เกมอะไรครับต่อไป
ม้าหมู
ม้าหมุนทำไงครับม้าหมุน
ก็คือเราต้องร้องเพลงแล้ววนไปวนมา แล้วเราก็ต้องเข้าห้องตอนนั้นน่ะมีคนไปเข้าพุ่มไม้ตรงนั้น
เหลือโอเคไปลองดิป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่าม้าหมุนเป็นไงเอาไปดูกันครับป๊า
เข้า ได้
ไปลุยกันเลยครับ <laughs> เกมต่อไปคือเกมม้าหมุน
โกโกวาแอบ
ก็เล่นยังไงโกโกวา
โกโกวาดูอยู่ตรงนี้
โกโกวา
ผู้คุม รอยิง
ทำไง ม้าหมุนคือทำไงครับ วิ่งเหรอ